ไอ้แม็กอยู่ข้างในแล้วเหรอ
ใช่ชั้นสอง
ชั้นหนึ่งตายตัว มันเล็งไปทางเซเว่นอ่ะ
สองอยู่
มันบวกใครอยู่วะ
แม่งใส่หูฟังกลับด้านมั้ง <laughs> แล้วมันดักไอ้พี่ยิงโง่ๆเลยเหรอ
มันยืนเล็งไปอยู่
<laughs>
มันเล็งใครวะ
ชั้นสองผมถึงเตียงกระโดดแล้ว
เวล 50 เวล54
ชั้นสองถึงเตียงกระโดดแล้วผมไม่เห็นใคร
โอเค กูรู้แล้วนะ
ใครวิ่งวะใครเดินนะใครเดินพี่เดินนะ
ไม่รู้ไม่ได้เดินไม่เดิน ใครกระโดดอ่ะ
เนี่ยโดดตึ๊กทีนึงไม่รู้ มีคนโดดพี่
ใช่ ชั้นสองเคลียร์เหรอ
ชั้นสองผมเดินถึงเตียงแล้วอ่ะผมไม่ถูกยิงอ่ะ
เดี๋ยวพี่ขึ้นชั้นสองตรงกลาง
อยู่สามมันอยู่สามมันอยู่สามมันอยู่สาม
เออกูว่าอยู่ กูย่องนะเดินเดินแบบเบาๆ มันวิ่งอยู่นะ
มันวิ่งพี่
อันนี้มึงนิ่งเลยใช่ไหมมึงล็อกไหนอยู่
ไม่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 ผมอยู่สองมันสองตัวพี่มันสองตัว พี่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ชั้นหนึ่งกำลังขึ้นชั้นสองตรงกลาง
โอเคโอเค
กำลังย่องขึ้นไป
เดี๋ยวผมไปกระโดดทางบันได
มันวิ่งแล้วตรงมันอยู่กลางมันอยู่กลาง
ผมวิ่งพี่ผมวิ่ง เคลียร์นะตามมา
มันอยู่บันไดกลางนะ
มันอยู่ห้องน้ำตัวหนึ่ง
โอเคบันไดกลางตัวมึงอยู่ตรงไหนเอาทีดิ
ตายหนึ่ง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 ห้องน้ำตาย อยู่ตรงกลางเลยพี่อยู่กลางเลยพี่มันเดินไปหาพี่แล้ว ตายไหมตายไหม
โอ้โหไม่กูตายดิเฮีย
โอ้โหผมตายเนี่ยเอ้ย
รู้ว่าเป็นใครข้างบน กูละชะงักอยู่พักหนึ่ง
ได้ยินเสียงเดินไหม
ไม่ บอสไม่เดินไม่เดินเฮ้ยไอ้เหี้ย
<laughs> ใช่ไหม
ยิงใครเอายิงใคร
ใช่
<laughs> ใช่
<laughs> ยิงจ่า
<laughs>
<laughs>
ไอ้สัส
วิ่งมาแล้วเมื่อกี้
มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว มันน่าจะชาร์จจิ๊บกับจ่าเนี่ยแหละ
อยู่ไหนวะ
ใครวะบิ๊กไฟเหรอตาย
ตายปะ
นายอยู่กับพวกผม
ตายตายพี่
ไฟตาย
นายอยู่กับพวกผม มันไม่เข้ามาวะ
ตรงไหนล่ะ
ฝั่ง
ตรง
มันเงียบไปแล้วฝั่งพยาบาล
พยาบาล
อ๋อ
วิ่งไปหาอะไรแบงค์สองตัวเลย
เจอสองตัว
วิ่งไปหาแล้ว
โอเค ยิงฟรีพี่ข้างหลังยิงเลย
ยิงไม่ได้นี่ไปหายไปไหนไม่รู้ หายไปแล้วไม่เห็นแล้ว
ขึ้นมาข้างบนละ
มันขึ้นไปหาอะไรแบงค์
โอ้ผมตาย
หลังหลัง
ยัดผมใน
ล็อกอยู่
ยัดผมในห้องนอนเลยพี่
บนสร้างหนึ่งมีคนบนสร้างหนึ่งมีคน กับเวิร์กแถวเวิร์กเห็นสองตัว คนนะคนเลย เดี๋ยวต้องมาเดี๋ยวมันมา
อยู่แถวๆลงรถอะ
บนสร้างยังมีอยู่
ยิงมันไม่ได้เหรอ
ยังไม่นิ่งพี่ ยังไม่ชัวร์
อ๋อจะแคป
แคปจ้าสแคป
มันยิงไม่ได้ โอ้นอนแล้วนะเตรียมจะยิงแล้วนะ
เพราะว่ามันน่าจะยิงกับบอสนะ
ตายตายสร้างหนึ่งตายข้างบน
อืม
เพื่อนขึ้นไม่เก็บ เพื่อนมันขึ้นไม่เก็บ เก็บดีสัตว์เก็บเลยเก็บเลย เก็บเพื่อน
ทางกระดาษไม่รู้ว่าอะไร
เอียงหัวสอก
เฮ้ย
เอียงตัวแบบ
ใครร้องวะ
หัวแม่ง
ผม
จ่า
ไม่รู้
ร้องอยู่
ตกเหรอ
ใช่
เออ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ดูหลังก็สอบตาย
เออนอนนอนเฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมา
เออยึกยักยึกยักอยู่ยึกยักเยอะเอ้ยเพื่อแพ้แพ้สัตว์ไม่อยากจริงว่ะ
แล้วนั่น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  อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง ไอ้สัตว์ไอ้ชาร์จไม่ตาย
ตายปะดะ ตายแล้ว เหมือนตายเลยพี่
ลงมาละลง ไม่ตายไม่ตายลงไปแล้ว
ไม่ตาย จ่าดูไว้จ่าดูไว้
โอ้เข้า
ไปเวิร์ก
เวิร์กใช่ไปเวิร์กนะ
จ่าดูไว้จ่าดูไว้
กูจะยัดเยียดความเป็นผู้ให้มึงเฮ้ยหลังกระดาษเหมือนเห็นคนข้างในวะไม่รู้วะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ข้างในกระดาษ
ขึ้นไปละ
ขึ้นไปไหน
ตรงศพเพื่อนมัน ลงมาละ
ไปพี่โอลุย โอ้ยโยงเวิร์กมีนั่งอยู่ตัวหนึ่ง
เวิร์กเหรอ
ตายเลยเวิร์กด้วยสัตว์เอ้ย
เหี้ยใช่ ตาย
ไอ้ตรงตั้งหนึ่ง
อยู่เวิร์กเลยพี่
ตรงเวิร์กพี่สุดข้างในเลยสุดเลย
กูจะยัดเยียดความเป็นผัวให้มึง
ตลาดใครวิ่งเข้าไปอ่ะ
ผมหลังก็ลา พยาบาล
พยาบาล
ในบ้าน
ไปสร้างสามดีฝ่า
ที่สามปะ
แฟนคุณแบงค์ลอยอ่ะผมมองไปเห็นเลย
ผมอยู่รถเมล์
ข้างล่างบดได้เคลียร์ด้วยค่ะ
ไม่มาหลุดไปหาผมแบงค์นะ
ตรงบันไดมืดนะ
ไอ้มืด ที่เดิม
ใครยิงอ่ะ
มันยิงพี่
ไม่รู้
ตรงรถเมล์
ไอ้แบงค์อยู่ไหนนะขออีกที
มันตายตัวนึงใครยิงไม่รู้
ตายหนึ่ง ผมหน้ารถเมล์ผมรถเมล์ผม
เอ้า อ๋อโอ้โหไปไม่บอก
บอกแล้วบอกแล้ว
บอกแล้วคุณเจฟ
อ้าวเหรอ
ใช
I'm sorry
่
มันเนตเหรอ
ผมฟัง
มันเน็ต
ไม่โดน
มัน
ผมวิ่งมาหลังตลาดนะ
กูอยู่เคนแดงแล้ว แบงค์มึงอยู่ไหนบ้างอะไรยังไงวะ
อยู่รถเมล์ไงพี่
โอเค ไอ้จ่าสร้างหนึ่งมีเสียงบั๊ก
เออผมได้ยินเหมือนกัน
มันอยู่ตรงรถเมล์อะ
ใช่ ไม่ตัว
เฮ้ยเข้ารถเมล์คันท้ายสุด
อ๋อครับ
ผมถอนแล้ว
บนชั้นสองบนชั้นสองบนชั้นสองถอนเลย
แล้วก็เหลือสองตัวข้างล่างตัวหนึ่งชั้นสองตัวนึงใช่ไหม
ผมเจ็บ
ไปฮิวเลย
ขอเข้ากาลาด
ชั้นสองตรงประตู ชั้นสองตายตัวหนึ่ง
โอเค
เหลือข้างล่างข้างล่างอาร์มแดงๆกระเป๋าขาวๆนะ
ยุ่งนะ
มันวิ่งไปทางรถเมล์วิ่งไปทางแถวคุ้มศพแล้วโอ้ไม่เห็นนะทีเนี้ย
อ้าว
ไม่มีนะมันยังไม่ออกมานะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าไอ้แบงค์ยิงตายไปแล้วเมื่อกี้
ไม่ใช่อีกตัวหนึงพี่
ไอ้ที่ออกมาด้านหน้าผมยิงตายสองตัวแล้วนะ
กระเป๋าขาวเหรอ
จะไปพยาบาลเนาะ
ใช่
ใครอยู่ตรงรถเมล์อะตอนนี้ไอ้จ่า
ผมเอง อืม
เฮ้ยตายไปสิ
อะไรอ่ะ
สแคปพี่
เคลียร์ข้างในนะ
อุ้ย
แบงค์อยู่ลงรถนะ
ใช่พี่ เลียแผลอยู่
ใครเดินเนี่ย
ไม่รู้
เออ
มีเสียงเดินข้างบนอ่ะ
ข้างบนหรือรถเมล์
ข้างบน ข้างบนมียังไม่มีใครขึ้นไปใช่ไหมข้างบนอ่ะ
ก็ไม่รู้ ยัง
ยัง
มีข้างบนมี
โอเคมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
ตรงไหนประตูอะนะ
ไม่เห็นแล้วตอนนี้เห็นมันออกจากห้องสมุดอะหรือว่าเข้าไม่รู้นะออกหรือเข้าไม่รู้
มันโดดปะ
โดดออกเปล่าเว้ย
ถ้าโดดต้องได้ยินเสียง
กระโดดอะ เห็นแวบๆมันจะคิดว่าเพื่อนนะไม่ได้นั่น
เปิดประตูใครเปิดประตู
ผมเองผมเอง
ถ้าแคปยิงกูเหี้ย มึงตาดีกว่าคนอีกนะถ้าแคป
ตรงบันไดไม่มีใช่ไหม
บันไดไม่เห็นแล้วพี่ ขึ้นไปแล้วใช่ไหม
ยัง
ยัง
มันตายพี่
ตรงไหน
ตรงบันไดเลยพี่
อ่า เคลียร์นะ
คนขึ้นบันไดข้าง
บันไดข้างมีตัวหนึ่งอะ
ผมอยู่คอน
ไอ้ข้างเมื่อกี้จ่าขึ้นไป
เฮ้ยผมเอง
ไม่หมายถึงว่ายิงตายไปตัวหนึ่งตรงนั้นข้างในอะ
เฮ้ยทำไมบันไดเหมือนมีอีกวะ
บันไดไหนพี่ ในข้างบนน่ะเหรอ
เออ
บันไดกลางกับบันไดข้างบันไดข้างผมอยู่นะ
บันไดข้างใน
มีคนยิง scav นะมาจากทางสร้างสาม
จิ๊บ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 ยิงเองจิ๊บยิงเอง
อ๋อเจฟโอเค
ผมเนตให้
เออเนี่ยดิ
ล็อกหน้าประตูอยู่ ถ้ามีช่วยได้อยู่
หนีโลกเนตโลกนะพี่เบ เนตแรงนะเนี่ย
อ่า
ไม่วิ่ง
น่าจะไม่มีงั้นล่ะ
เข้าไปช่วยไป
โรงพยาบาลเล็กเกียร์
กระเป๋าจู่มั้งตัวที่ตาย วิ่งไปจะสร้างสามเด้อ
ต่อซูเปอร์
เหรอ
เรื่อง37ต่อเท่
กี่ตัวแล้วทั้งหมด
ยิงไปสอง
ไม่รู้
ผมยิงไปสอง
สี่
ไอตัวหัวขาวกูจะได้ยิงแล้วไอ้แค่สักหันไอ้สับ เหมือนมันถามหายแบงค์
ไม่ได้ยิงเลยสักตัว
เข้ามาประตูหลังนะ
ทำไมตัวในห้องเอกสารมีใครยิงตายไปเนี่ย มันมีศพหนึ่งแต่มันไม่มี
หันเปล่า
มันเก็บด็อกแท็กเพื่อนไปแล้ว
ออกหมดแล้วเหรอ
ขอโทษนะเพราะว่า เอาละ
มาแล้ว
ออกแล้ว อะไรนะจ๊ะ
ตัวครับ
โอเค
เธอมาตามมา เธอมาตามน้อง
เหมือนมาแย่งตัวมาแย่ง